ใจหายศิลปินหนุ่มดังยุติสัมพันธ์กว่า ยี่สิบ ปี โบกมือลา จี เอ็ม เอ็ม โลดแล่นในวงการบันเทิงมานานสำหรับป๊อปปองกูล สืบซึ่งเราเห็นผลงานของเขามากมาย และล่าสุดก็ทำเอาหลายคนใจหายมาก เมื่อเจ้าตัวโพสต์แจ้งยุติบทบาทการเป็นศิลปินในสังกัด จี เอ็ม เอ็ม แกรมมี่ โดยโพสต์อินสตาแกรมส่วนตัวบอกว่าเป็นโพสต์ที่ไม่ได้ง่ายสำหรับผม ยี่สิบ กว่าปีใน จี เอ็ม เอ็ม มันมหัศจรรย์เกินกว่าผมจะหาได้จากที่ใดในโลกใบนี้ การที่บริษัทเพลงระดับนี้จะมาลงทุนในนักร้องที่ต้นทุนติดลบเช่นผม มันมีความหมายในชีวิตผมมาก ผมถวายที่ชีวิตทำทุกอย่าง ให้การลงทุนครั้งนั้นไม่สูญเปล่า และผมเชื่อว่าผมไม่ได้ติดค้างสิ่งนั้นกับใครเลย ผมสับตีนแตกให้กับทุกเป้าหมายของค่ายและพี่ๆ รวมทางทั้งหลาย ถ้าเป็นมาราธอนผมคิดว่าผมคงลุยมาแล้วทุกระยะ แต่ตอนนี้ผมติดค้างกับตัวผมเอง ผมคิดว่ามันถึงเวลาที่ผมจะหยุดชนเป้าหมายของมัน เพราะวันหนึ่งที่รู้สึกตัวระหว่างที่สับตีนแตกอยู่นั้น เสียงนกเสียงไม้ระหว่างทางมันเริ่มเบาบางลง จนพอผมเบาฝีเท้าลงมันกลับเงียบงันและไม่ได้ยินเสียงอะไรอีกแล้วเลย ผมเข้าไปคุยกับ จี เอ็ม เอ็ม ว่าผมจะหยุดวิ่งมาราธอนกับเขาแล้วนะ ผมจะไปวิ่งเหยาะๆหาเสียงนกเสียงไม้ของผมละละ บางทีมันอาจเป็นที่ผมไม่เคยหยิบมันมาใช้ตลอดชีวิตเลยก็เป็นได้ ขอบคุณสำหรับ ยี่สิบ ปี และ สิบสอง ปีของป๊อปปองกูลนะครับ รักแกรมมี่